สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์ หลังจากวันแม่ผ่านพ้นไปเนาะพี่น้องเนาะครับ คือเก่าครับ เข้าโหมดเก่า <laughs> อยู่เฮือนครับ ไปไสบ่ได้ดอก กะย้าน ออกไปนอกบ้านกะเสี่ยงจักสิไปเหยียบกับระเบิดหม่องใดนะครับ ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าครับ ทางหลังก็บ่แม่นหยังครับ ต้นไม้ที่ไปปลูก ส่วนที่เหลือครับ เพราะว่ายังลงบ่ทันแล้ว หลาย มันหลาย มาเด้อ กินน้ำขิงครับ บ่แม่นย้านเด้ <laughs> กันไว้ก่อน โอ้ มันก็คือน้ำขิงอีหลีตั๊วล่ะ บ่หวานพอเม็ด คิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มานั่งเว้าบ่มีหยังครับ สิบ่มีคอนเทนต์อิหยังดอก เพียงแต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องได้ฮู้ว่าซุมื้ออ้ายเอ๋เฮ็ดอิหยัง ไปจั่งใดแหน่ บางคนบ่ฮู้ว่าหม่องสิไปติดตามอ้าย คิดฮอดอ้าย ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ FC แฟนคลับ ที่เอาเพลงอ้ายเอ๋ไป cover ไปเล่น TikTok ไปนี่ได้เลยครับ เฮ็ดเลยเด้อ อ้ายเห็นอ้ายก็สิกดให้ เพราะว่าให้กำลังใจกัน ซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เฮ็ดแล้วมันมีความสุขก็เฮ็ดครับ เพราะว่าซุมื้อนี้อิหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ บ่ต้องไปคิดหลาย อย่าไปตัดพ้อเจ้าของนะครับ ที่ขอเพลงมา บ่ว่าสิเป็นเราหรือคือทางผ่าน โทรผิดหรือว่าคิดฮอด เป็นกลอนลำ เป็นเพลงนั่นเพลงนี้ อ้ายเอ๋สิค่อยทยอยจัดให้เด้อ เพราะว่าจัดให้หมดเลยกะย้านเบื่อ <laughs> บ่ เว้าหยอก เว้าหยอกนะครับ เดี๋ยวสิจัดให้เบิ่งว่า แต่ละมื้ออ้ายเอ๋เฮ็ดหยังแหน่ มื้อวานนี่ก็ช่องสแต็กแดกตับของน้องอีท กะแฟนเพลงกะฮู้อยู่หั่น ได้เบิ่งอ้ายเอ๋อยู่หั่น แล้วกะเข้ามาติดตามช่องนี้ กราบขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามกัน ผู้ลางคนก็โทรมาว่าอยากได้สบู่ อยากได้นั่น อยากได้นี่ โอ้ย ก็ดีแล้วครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> สบู่ของเอเองนะครับของไอเอสบู่ส้มเอมุกนะฮะ หรือมีหลายอย่างอยู่ดอกนะครับก็โทรมากันละกันเดี๋ยวไอเอจะให้เบิ่ง ว่ามื้อนี้ไอเออยู่เฮือน มื้อนี้อยู่เฮือนหลังจากที่ไปสวน นา ไปปลูกต้นไม้บ่ได้ใส่อันนั้น มื้อนั้นล่ะไปบ่ได้ทากันแดดซ้ำฟ้าว เอ้ยมันละฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่ไอเอใส่เบิ่งอันนี้ต้นมหาสมบัติที่เหลือบ่ทันได้ไปปลูกนะครับแล้วก็สิให้ไปเบิ่ง ไก่ เอกำลัง อันนี้ไว้กำลัง ช่ำไว้กำลังอันนี้ไว้ก็จะเอาไปเขาใหญ่พุ่นละเป็นสายพันธุ์ โปแลนด์นะครับไก่ดำหัวขาวเป็นไก่แปลก ไก่โปแลนด์นะฮะไก่สวยงาม เฮ็ดใส่พี่น้องเบิ่งเด้อเฮ็ดใส่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าปฏิว่า มันเป็นสายพันธุ์แบบใดมันเป็นแบบใดตอนนี้ไอ้กำลังอัน เอกำลังเฮ็ดไว้คันมันใหญ่ขึ้นคันมันมีลูกมีหลานกะ มาแบ่งเอานะครับให้พี่น้องแฟนเพลงมาแบ่งเอาไปเลี้ยง นะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปอันนี้บ่ยากดอกนะครับ อันนี้ลมพัดเนี่ยคือฝนที่ตกอีกล่ะ คือฝนที่ตกอีกล่ะเดี๋ยวใส่สีไทยให้พี่น้องเบิ่ง นะครับใส่สีไทยให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้ นั่น นะครับ อันนั้นก็ดอกไม้ อันนี้ก็ ฝนที่ตกแล้วนี่ นะครับฝนที่ตกละ ฝนที่ตก <laughs> เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวสิร้องเพลงให้ฟังอยู่ครับมื้อนี้ สิร้องเพลงให้ฟังอยู่ เดี๋ยวสิเขาไปร้องทั้งในร้องทั้งนอกเขาสิหาว่า อัน ผู้ใดน้อมา อันห้องอีหยังอยู่ทั้งนอก มันเย็นก็เลยมานั่งกิน น้ำขิงทั้งนอกครับ เดี๋ยวไปพ้อทั้งอันกันทั้งในเนาะเดี๋ยวไปพ้อเดี๋ยวที่ไปถ่ายไก่เบิ่งก่อนจังค่อย สิมาร้องเพลงให้ฟังครับผม ตามกันไป อันนี้ครับพี่น้อง กำลังอนุบาลกำลังสีใหญ่ ตัวนี้ ตัวน้อยๆนี่หัวขาวๆนี่ กำลังว่าได้พ่ออันนี้ดอกเดือนหนึงนี่ล่ะ อันนี้โปแลนด์อันนี้อเมริกันซิลกี้ อันนี้อเมริกันซิลกี้ ขนปุกปุยขนหนุ่ม ขนหนุ่มครับ อันนี้เป็น ซุ้มหัวเห็ดครับ <laughs> อันนี้ กิจกรรมอะไรพี่น้องเอ้ยยามว่างเนาะแต่ยังล่ะก็เคล็ดไปแก้กลุ่ม บัดเทือ อันนี้ไก่นี่ประมาณ2 เดือนเกือบ3 เดือนเนี่ยแหละครับนี่ดำ เอาพิษกันยังอีก ผิดกันผิดกันอย่าผิดกัน เดี๋ยวสู้อย่าผิดกัน อันนี้ ดำหัวขาวสายพันธุ์โปแลนด์นะครับ ดำหัวขาวสายพันธุ์โปแลนด์ ครับ อันนี้เอกอนุบาลไว้ อีกประมาณจัก คันอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะไป สวนได้แล้วนะครับสวนเขาใหญ่ อันนี้ก็คือกันครับนี่ อันนี้น้องลงมาอีก 1-2 สัปดาห์ นะครับ โปแลนด์ตัวหุ่นสีออกช็อกโกแลตนะครับผมมีพอช็อกโกแลตอยู่ เอา อันนี้คือยังนะเหยียบ ทั้งกินทั้งเหยียบถิ่มตัวนี้ กินทั้งเหยียบถิ่ม น้ำ <laughs> น้ำ น้ำมีหอดน้ำยาพร้อม ให้กินไบโอ มันไบโอดีเซลนะ <laughs> อันนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เพราะว่าเพาะแล้วให้มันใหญ่แล้วไก่สวยงามกับไก่แปลก พี่น้อง อีกจัก 4-5 เดือนกันสนใจก็ทักมาได้เลยครับมาแบ่งเอา เนาะ นะครับมาแบ่งเอา นี่ สายพันธุ์โปแลนด์นะครับโปแลนด์ เอา วันนี้สิไปร้องเพลงให้พี่ให้น้องฟังให้เบิ่งนี่แล้ว ไปพอกันมองร้องเพลงได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเอสิร้องให้ฟังตามคำขอครับผม มาครับพี่น้อง <laughs> ตามคำขอครับ มื้อนี้อยู่เฮือน เอาแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ เอบ่ได้ใส่ไมค์เด้ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ ไม่มีการตัดต่อ ให้ฮู้ว่าอยู่เฮือนกะ ฮ้องตามคำขอให้พี่ให้น้องฟังได้คือกัน ตามใจพี่น้อง นะครับบ่ม่วนกะอย่าว่ากันเด้อ ฝากติดตามแน่นะครับเอ๋ พจนามโน channel ช่อง YouTube เด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามแน่ ทั้ง TikTok นำทั้ง Facebook นำนะครับ ออกทุกทางครับบอกแต่ตู้เย็น กับเครื่องซักผ้า <laughs> ตามคำขอครับพี่น้องครับผม โทรผิดหรือว่าคิดฮอดครับ เปิดมา ฝนคือสิตกนี่ล่ะพี่น้อง ลมอย่างน้อนางพัดใจให้โทรหาอายถามหลังรับสาย โทรผิดหรือคิดฮอดนอ เลิกกันเกือบปีคิดว่าเบื่อพี่หลุดจากหน้าจอ เด็กป่านนี้น้องยังบ่ทันหลับบ่ลา หรือนอนทับเครื่องหรือมีเรื่องเหตุด่วนเหตุร้าย คนอยู่ข้างกาย สิหลับตาสั่งเดลา หรือเขาทำเจ็บบ่ตรงคอนเซปต์คนฮักแก้วตาใจสั่นหวั่นไหวเดลาเจ้าบ่บอกมาอายลาบ่ลง โทษผิด หรือว่าคิดฮอด โทษผิด หรือใจเจ้าคิดฮอดหัวใจตาบอดอยากฮู้อยากเห็นเด้นาง หากเจ้าคิดฮอดบอกกะได้เด้ออยากปรึกษาหยัง อายซอยเจ้าใดสุยาง จังใดขอให้น้องบอกหากเจ้าโทษผิด อายสิซอยเจ้าตัดสายทิม สิเปลี่ยนห่อซิม ย่านเบอร์ขี้ดื้อโท หยอก แค่นี้ความหลังกะสูนน้ำตาจนย่อยปอก ปอก บอกขออีหยังหลายดอกอยากหูโทผิดหรือว่าคิดฮอด โทรผิด หรือว่าคิดฮอด โทรผิด หรือใจเจ้าคิดฮอด หัวใจตาบอด อยากฮู้อยากเห็นเด้นาง หากเจ้าคิดฮอดบอกกะได้เด้อ อยากปรึกษาหยัง อ้ายซอยเจ้าได้ซุอย่าง จั่งใดขอให้น้องบอก หากเจ้าโทรผิด อ้ายสิซอยเจ้าตัดสายถิ่ม สิเปลี่ยนฮอดซิม ย้านเบอร์ขี้ดื้อโทรหยอก แค่นี้ความหลังกะสูนน้ำตาจนย้อยปอกปอก บ่ขออีหยังหลายดอก อยากฮู้โทรผิด หรือว่าคิดฮอด โทรผิดหรือว่าคิดฮอด คิดฮอดคือเก่าล่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องแฟนเพลงคือเก่าครับ จั่งใดก็จัดให้ตามคำขอแบบบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ เออัดแบบเรียวๆ แบบบ่ต้องมาปรุงแต่งกัน นั่งอยู่หม่องใดเอก็ร้องให้พี่ให้น้องฟังได้ บ่ต้องหอบเครื่องเสียงไปดอก ม่วนบ่ม่วนกะไอ้เอของน้องๆ คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> เนาะ นะครับ ฝากติดตามช่องเอแหน่เด้อ เอ๋ พจนามโน channel นะครับ ทาง YouTube เนาะ เอกำลังเฮ็ด บัดนี้เอก็สิอัพให้เบิ่ง อัพไปเรื่อยๆ อันโน้นนั่นนี่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าก็คิดฮอดพี่น้องแฟนเพลงก็อยากส่งใจ อยากให้กำลังใจกัน อันใดที่อ้ายเอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้ม่วนได้ฟังกัน ม่วนก็ม่วนแบบเฮาล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนแบบเฮานี่ล่ะ แล้วก็ทาง TikTok ทาง Facebook ก็ฝากให้กำลังใจเอแหน่กันแล้วกันนะครับ เนาะ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะค่อยว่ากัน ฮักแล้วก็คิดฮอดคิดถึงเป็นห่วงพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง ให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย